Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟ ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ วันนี้นะคะจะพามาทำนายสถานการณ์นะคะ สองเรื่องราวความรักครั้งเก่า และความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟทุกๆท่าน ประจำช่วงเดือนกุมภาว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆไพ่ของชาวธาตุไฟนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยคนรักเก่ากันก่อนเลย สองคนรักเก่านะคะ ตำแหน่งตัวตนออกมานะคะ เป็น The Death The Death นะคะ กับปัญหารักครั้งเก่าเนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวคุณเองคุณค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจ ใจคุณเริ่มแข็ง ใจคุณเริ่มหนักแน่นนะ ด้วย Death เนี่ยค่ะ เราไม่อยากที่จะโดนทำร้ายซ้ำๆไปนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่นิ่งจนไม่รู้ว่าจะรู้สึกอะไรแล้ว เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการจะปกป้องหัวใจตัวเอง เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ เดทบ่งบอกถึงการที่คุณเนี่ยไม่พร้อมที่จะรับฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะคะ พร้อมที่จะจบความสัมพันธ์ พร้อมที่จะจบปัญหา เพราะคุณคิดว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณพยายามที่จะช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะแล้ว คุณพยายามที่จะช่วยในเรื่องของการประคับประคองความสัมพันธ์ รักษาความสัมพันธ์ จนบางทีคุณเองก็เหนื่อยนะคะ มาทบทวนดูหลายๆอย่างแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลาในการแก้ไขอะไรที่มันเป็นปัญหาซ้ำๆ ปัญหาเดิมๆนะคะ เรดบ่งบอกว่าคุณพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเดินออกไปข้างหน้านะคะ ถึงแม้ว่าคุณก็ไม่รู้ว่าในอนาคตในบั้นปลาย มันจะไปในทิศทางไหน แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเดินก้าวข้ามผ่านออกไปจากปัญหาที่มันทำให้คุณรู้สึกหนักหน่วงใจนะคะ เราไม่มีแรงที่จะเดินต่อไปแล้วนะ ด้วยความเป็นเดทเนี่ยนะคะ ชาวธาตุไฟทุกๆท่าน คุณเริ่มนิ่งและอยากที่จะจบความสัมพันธ์ เพื่อก้าวข้ามผ่านเรื่องราวร้ายๆต่างๆนะคะ ให้เราเองเนี่ยได้ไปเจอกับสิ่งใหม่ๆ คุณเองก็ไม่รู้นะ ว่าปลายทางข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ Temperance เด็กถ้วย The Moon มันบ่งบอกว่าคุณนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อคนรักเก่าเนี่ย ใจเราเริ่มมีความไม่เหมือนเดิมแล้ว The Moon นะคะ ความกังวล ความไม่สบายใจ ความที่เราเองเนี่ยมองข้างไปข้างหน้าแล้วเราไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้านะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะเป็นยังไง เขายังพร้อมที่จะอยู่กับเรา เขายังพร้อมที่จะเป็นคนรักของเรา คนที่เราพอจะไว้ใจได้แบบเดิมหรือเปล่า ใจตอนนี้คุณมันอ้างว้างอะค่ะ The Moon ที่บางคืน พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์ครึ่งดวง ใจเราเองก็มีความลังเลใจ ความกังวลกระวายใจนะคะ กังวลใจ บางวันเราก็ดี บางวันเราก็มีความหวัง บางวันเราก็มืดนะคะ ไม่รู้ว่าหนทางในการกลับไปในอนาคตเนี่ย มันจะไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุไฟหลายๆท่านเนี่ยขอเป็นช่วงเวลาแห่งการทดลองเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวของคุณเองประคับประคองนะคะหัวใจของคุณเองให้อยู่ในจุดที่คุณสามารถที่จะประคองความรู้สึกหรือควบคุมความรู้สึกของคุณได้นะคะคุณเหนื่อยเกินกว่าที่จะรับอะไรทั้งนั้นแล้วนะเด็กถ้วยตอนนี้ความรู้สึกคุณกับรักครั้งเก่ามันมีความว่างเปล่านะคะเป็นความรักที่ว่างเปล่าไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งนั้นแล้วไม่ได้คาดหวังถึงการกลับมาและอยากที่จะเดินออกไปนะคะเราได้ปล่อยหัวใจตรงนี้เนี่ยออกไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะประคับประคองความรู้สึกไหวเราไม่สามารถที่จะประคับประคองความรู้สึกใครได้นะคะเหมือนคุณกำลังมองความรักครั้งเก่าด้วยความที่เอาแน่เอานอนไม่ได้หลายๆท่านนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยชาวธาตุไฟก็อาจจะมีในเรื่องของการได้ติดต่อนะคะพูดคุยกับรักครั้งเก่าบ้างแต่การพูดคุยการวนกลับมาคุยกันคุณไม่ได้คาดหวังเลยอะค่ะคุณดูเผื่อใจเอาไว้ตลอดเวลาว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะมันไกลเกินกว่าที่เราจะสามารถควบคุมความรู้สึกควบคุมความรักหรือว่าประคองความสัมพันธ์นี้เอาไว้ได้แล้วคุณรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยใจคุณมัน ไม่ได้กว้างพอเหมือนในช่วงเวลาที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้วนะคะเดทนะมันจบแล้วอะค่ะเราเริ่มเอาตัวเองเป็นหลักเราเริ่มเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะคุณมองว่าถ้าหากว่าคุณจะต้องจบจากหรือไปเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะจบจากไปโดยที่ไม่มีข้อพันธะไม่อยากที่จะคาดหวังและไม่อยากที่จะให้ความหวังกับรักครั้งเก่าอีกต่อไปแล้วนะคะดูช่วงนี้ชาวราศีธนูชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์นะคะหรือชาวธาตุไฟคุณค่อนข้างหนักแน่นมากนะกับเรื่องราวความรักครั้งเก่าและคุณเองก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างใจแข็งด้วยนะคะใจแข็งมากขึ้นกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาส่วนรักครั้งเก่าของคุณนะคะมี The World The Hangman แล้วก็สองถ้วยรักครั้งเก่าของคุณหลายๆท่านเนี่ยเราอาจจะคุยกันผ่านทางไกลนะคะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะมันมีความอึดอัดใจกันมาสักพักแล้วก็เป็นไปได้ตอนนี้นะคะความรู้สึกของรักครั้งเก่าใจเขาเองเขาก็ยังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเผลอๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกนะสองถ้วยบ่งบอกถึงการอยากกลับมาคบการอยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับที่จะมาขอคืนดีนะคะถึงขั้นนะถ้าใครได้ ได้อยู่แบบไม่ได้ไกลกันมากมีการสื่อสารกันบ้างเป็นระยะระยะในบางช่วงเวลานะคะคนรักเก่าของคุณในช่วงนี้เนี่ยเขาอยากที่จะนัดคุณออกไปเจอนัดคุณออกไปกินข้าวนะคะหรือว่าอยากที่จะพูดคุยกันผ่าน ทางวิดีโอคอลผ่านแบบเห็นหน้าเห็นตา เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าเขา กลัวการที่จะจากไปโดยไม่มีคุณจริงๆนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้นะ ชาวธาตุไฟคนรักเก่าโหยหาคุณมากๆนะคะ มีความอาลัยอาวรณ์ ยังมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงเรื่องราวดีๆต่างๆ ความรู้สึกดีๆที่มันหวนกลับมาในความรู้สึกของเขาเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เขาเองก็อ่อนแอเกี่ยวกับคุณมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุไฟ อยากจะบอกว่าคนรักเก่าเนี่ยคิดถึงนึกคิดนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เหมือนอยากที่จะเรียกร้องความสนใจ อยากให้คุณรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขา อยากที่จะขอความหวัง อยากที่จะได้คะแนนความสงสาร อยากจะกลับมาขอคืนดีอีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ The World The World มันบ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาพยายามที่จะติดตามคุณในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะ หรือว่าช่องทางไกลนะ รู้จักกับคนรู้จักคุณนะคะ ฝากข่าวสาร ถามเรื่องราวคุณผ่านคนใกล้ชิดที่เรารู้จักกันก็เป็นไปได้นะคะ นะ ยิ่งถ้าใครนะคะ เคยมีครอบครัวร่วมกันมาก่อน เคยผ่านการมีครอบครัวร่วมกันนะ มีพันธะมีอะไรบางอย่างร่วมกันเนี่ย มันก็ยิ่งเป็นสถานการณ์ที่เขายังอยากจะรับรู้สถานการณ์ความเคลื่อนไหวของคุณนะคะ ยังอยากรู้ความเป็นอยู่นะ ยังอยากรู้ว่าคุณมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรือยัง อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมนะคะ ยังคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า บางทีเขายังแอบมีความรู้สึกนึกคิดแบบหลงตัวเองนะ ว่าใจของชาวธาตุไฟเองเนี่ย ก็ยังไม่ลืมเขา ก็ยังคิดถึงนึกคิดนะคะ รู้สึกถึงความโหยหากันอยู่ อาจจะเป็นเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ด้วยความที่ชาวธาตุไฟเวลาคุณเนี่ยรักใครแล้วคุณรักจริง เวลาคุณดูแลใครเนี่ย คุณดูแลแบบเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเคยรักกันกับคนรักเก่า คุณอาจจะดูแลเขาแบบเต็มที่นะคะ จนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ เขานึกคิดนึกย้อนวันวาน ก็มีแต่คุณอยู่ในหัวใจนะอยากจะบอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ อาจจะเป็นช่วงเดือนแห่งความรักนะคะ หลายๆคนมันมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นการครบรอบอะไรต่างๆ ที่ยิ่งทำให้นะคะ ช่วงเวลาดีๆนี้เนี่ย มันทำให้คนรักของคุณเขานึกถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ สถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ย มีหกถ้วยมานะคะ The Tower แล้วก็ The Star บ่งบอกถึงนะ อาจจะได้มีการติดต่อสื่อสารจากคนรักเก่ากลับมา นะคะ การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเรื่องราวต่างๆกับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ความเป็นห่วง ความเป็นใยกัน ความห่วงหาอะไรอาวรณ์นะคะ โหยหาเรื่องราวดีๆต่างๆเนี่ย มันอาจจะกลับมาในช่วงนี้หรือบางคนนะคะ Facebook นะ โซเชียลต่างๆ ที่เราเคยลงร่วมกันในอดีตเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวในการที่ฉุดแล้วผุดขึ้นมาในช่วงเวลานี้ก็ทำให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยมีความนึกถึงคิดถึงนะคะ ความรู้สึกที่มันผูกพันกันอีกครั้งหนึ่ง หลายๆท่านนะ อยากจะบอกว่าชาวธาตุไฟมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ติดต่อพูดคุยกันกับคนรักเก่า มีคนรักเก่าเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆ วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตนะ มีการได้พูดคุยกันนะคะ อาจจะเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่ในช่วงกุมภาพันธ์นี้เนี่ย อยากจะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันกับคนรักเก่านะคะ ยังไงก็ต้องพิจารณาดีดูดูดีดีด้วยละกันนะคะว่าความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันหากจะต้องได้วนกลับมาพูดคุยกันนะคะ เราก็อาจจะต้องมีลิมิตให้กับหัวใจตัวเอง เผื่อว่าวันหนึ่งถ้าหากมันไปต่อไม่ได้จริงๆเนี่ย คุณจะได้ไม่อ่อนแอเกินกว่าที่จะลุกขึ้นมาสู้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เดทมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าพลังงานของชาวธาตุไฟทุกท่าน คุณเริ่มใจหนักแน่นมากขึ้นนะคะ ใจปล่อยวางใจอยากที่จะก้าวข้ามผ่านกับความสัมพันธ์เป็นรักครั้งเก่าแล้วนะคะ ที่เหลือก็เหลือแค่ความหนักแน่น ความเข้มแข็งของหัวใจนะคะ ชาวธาตุไฟ เรามาต่อกันที่รักครั้งใหม่กันบ้างนะคะ รักครั้งใหม่ ชาวธาตุไฟประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะว่ารักครั้งใหม่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ รักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟนะ หลายๆท่านนะคะ มันมีพลังงานของความเป็นสิบถ้วยขึ้นมานะคะ ตำแหน่งของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่า ในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่ผ่านจากรักครั้งเก่ามาได้แล้วเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยเริ่มหาเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น เริ่มหนักแน่นมากขึ้น เริ่มพยายามเติมเต็มความสุขนะคะ มองหามองหาสิ่งรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง คนที่รักคุณ คนที่อยู่ข้างๆคุณมาโดยตลอด ครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย หลายๆท่านก็ไปให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลักนะคะ ไม่ค่อยที่จะได้ไปเปิดใจ ไม่ค่อยโหยหาความรักแล้ว รู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีความรัก เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็มีความสุขสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ หลายๆท่านมีความสุขมากขึ้นนะ คิงถ้วยเจ็ดถ้วยนะคะ เด็กถ้วย หนึ่งถ้วยโทษทีค่ะ บ่งบอกว่าใจของคุณในช่วงนี้นะคะ ด้วยความเป็นคิงถ้วยนะ หลายๆท่านนะคะ เริ่มเปิดใจแล้วเนาะ เริ่มเปิดใจนะคะ เริ่มมองหาคนที่เรารู้สึกว่าถูกใจนะคะ ตรงใจ คนที่ดีที่สุดที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะด้วยเหตุและผลหรือว่าความรู้สึกนึกคิดต่างๆนะคะ การถูกชะตาความรู้สึกที่เราตรงกันเนี่ย คุณเองก็เริ่มมองหาคนที่คุณรู้สึกว่าใช่มากที่สุด คนที่ถูกใจมากที่สุดนะคะ แต่ด้วยความเป็นคิงถ้วยและเจ็ดถ้วยเนี่ย เจ็ดถ้วยมันบ่งบอกถึงนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟนะ ใจเราเองเราก็ไม่ได้อยากที่จะยึดติดใครคนใดคนหนึ่งเป็นหลักนะคะ ดูตัวคุณเองเนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างให้กับตัวเองนะ เปิดกว้างนะคะ เปิดใจเรียนรู้กับผู้คนที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ เอามาเปรียบเทียบ เอามานึกคิดว่าใครที่จะเป็นคนที่เราถูกใจมากที่สุด พร้อมที่จะให้ถ้วยนี้ไปนะคะ พร้อมที่จะให้รางวัลความรู้สึกดีๆนี้ไปนะ หลายๆท่านนะคะ มีการพูดคุยกับคนทางไกลนะ เจ็ดถ้วยนี่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ทางโลกออนไลน์นะคะ ความสัมพันธ์แบบทางไกล ความสัมพันธ์ต่างถิ่นต่างแดนจากแอปพลิเคชันนะคะ ออกเดทหรือการหาคู่ต่างๆเนี่ย ใจเราเองเนี่ยคะ ด้วยความเป็นไพ่ตัวนี้เนี่ย มันเปรียบเสมือน The Hermit นะ ที่เราเองเนี่ยก็แสวงหาคนไปเรื่อยๆ หาคนที่ถูกใจ หาคนที่เรารู้สึกว่าใช่นะคะ จริงๆ คนที่เข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟ ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย มันก็มีคนที่เราถูกใจ มีคนที่เราไม่ถูกใจนะคะ มีคนหลากหลายเข้ามาในชีวิต แต่การที่คุณจะมอบความรู้สึกหรือว่ามอบสถานะให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะครุ่นคิดอยู่พอสมควรนะคะ ตกผลึกนึกคิดนะคะ มองหาถึงเหตุและผลต่างๆมากมายกับคนที่เราพร้อมที่จะให้ความรู้สึกนะ จริงๆเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคนมากมายหลากหลายนะ และจะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน อยากจะบอกว่ารักครั้งใหม่เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจให้ใครบางคนแล้วนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ถูกใจใครบางคนแล้วด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงนี้คุณไม่ค่อยได้ปิดกั้นตัวเองนะ หลายๆท่านอาจจะ move on มาจากรักครั้งเก่าเนาะ เราก็พร้อมที่จะเปิดใจทันที เพราะเราไม่อยากที่จะจมปักอยู่กับปัญหาเก่าๆนะคะ ส่วนคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟเนี่ย ก็อาจจะมีคนที่อยู่ในชาวธาตุไฟด้วยกันเองนะ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู หรือชาวธาตุไฟนะคะ เมถุนตุลกุม ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูง คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองพอสมควรเลย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดี มีความมีเหตุมีผล มีความชัดเจนนะคะ มีความเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ จริงจังกับชีวิตนะคะ เคร่งเครียดเอาจริงเอาจังกับการงานอยู่พอสมควรนะ หลายๆท่านอาจจะได้คุยกับคนทางไกลนะคะ คุยกันผ่านทางโลกออนไลน์ หรืออย่างที่บอกไป อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนเลยก็มีโอกาส คนที่มีความมั่นคงที่มากกว่าเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะ หรือว่าความสามารถต่างๆ วิชาความรู้ต่างๆของเขาเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาซึ่งกันและกันได้คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ รักครั้งใหม่เนี่ย เขาเข้ามาด้วยความที่บางทีเราอาจจะไม่ได้เจอกันจากในสถานการณ์ที่ดีๆสักเท่าไหร่นะคะ สิบดาบนะ สิบดาบอาจจะต่างฝ่ายต่างมีปัญหา ต่างฝ่ายต่างหนีร้อนนะคะ มาพึ่งเย็น แล้วกลายเป็นว่าเราสองคนมันมีทัศนคติหรือความคิดความนึกเห็นนะคะ ความคิดความอ่านต่างๆที่มันตรงกันก็มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนั้นนะคะ จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ จะได้เรียนรู้กับคนที่อาจจะยังไม่ได้ถูกใจนัก แต่ก็เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาก็พร้อมนะคะ ที่จะเปิดใจในการเรียนรู้และพร้อมที่จะจริงจัง หากในอนาคตเราสองคนมันมีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่อด้วยกัน หรือความคลิกความเข้าใจกันต่างๆของคุณนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ให้พอได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ ชาวธาตุไฟทุกๆท่าน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ หรือว่าชอบในการทำนายยังไงเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ เอาไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยหากใครนะคะที่ชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ในทุกๆช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram นะคะ เอาไว้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ